พี่น้องจ้ากราบสวัสดีสุผู้สุคนจ้ามาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆจ้ามื้อนี้ก็สิมาอัปเดตแก้วมังกรให้เบิ่งเนาะพี่น้องหลังจากที่เราตัดกิ่งเอาไปชำแล้วก็เอามาปลูกอันนี้ก็ได้ประมาณสองเดือนกว่าแล้วเด้อพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้าอันนี้ก็แตกแขนงแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็เอาขึ้นเสาแล้วพี่น้องอันนี้ก็สิรกจักหน่อยเนาะพี่น้องหลังจากฝนตกตลอดเลยพี่น้องบ่มีเวลาที่ได้มาอั่นถอนหญ้าถางหญ้าออกเนาะพี่น้องนี่ก็ละจ้าที่เราได้อั่นเอากิ่งตัดชำแล้วก็เอามาปลูกเนาะพี่น้องอันนี้ก็ประมาณสองเดือนกว่าแล้วเด้อจ้าพี่น้องนี่แตกยอดแตกแขนงออกแล้วพี่น้องนี่ก็เป็นหน่วยเด้อจ้าพี่น้องนี่แตกแขนงหลายแล้วอันนี้ก็สิเป็นต้นเข้าพรรษาเด้อพี่น้องที่เราได้แยกหน่อออกมาปลูกจ้านี่กำลังงามพี่น้องนี่ละจ้าฟังทั้งนี้ทั้งเบิดก็สิเป็นต้นเข้าพรรษาเด้อพี่น้องแล้วก็ฝั่งนี้ก็สิเป็นกระเจียวป่าเด้อพี่น้องหรือกระเจียวนานั่นเองพี่น้องกำลังแตกยอดแตกหยังงามเนาะพี่น้องจ้านี่แหละจ้าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆมื้อนี้ก็เอามาอัปเดตสถานการณ์สวนรอบบ้านให้เบิ่งเนาะพี่น้องจ้านี่ก็บ่มีหยังหลายก็อัปเดตสถานการณ์ช่วงเช้าๆเบิ่งสบายสบายสไตล์ทัดดาวก่อนเนาะพี่น้องจ้าก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้านี่ก็สิเป็นต้นส้มเขียวหวานหรือว่าส้มสายน้ำผึ้งของเฮานั่นเองจ้าพี่น้องที่เฮาได้ย้ายลงมาปลูกลงดินเนาะพี่น้องจ้านี่แหละจ้าพี่น้องหลังจากที่ว่าฝนหยุดไปก็สิเปลี่ยนฤดูกาลเป็นปลายฝนต้นหนาวเนาะจ้าพี่น้องนี่ก็มาอัปเดตสถานการณ์รอบบ้านให้เบิ่งประมาณจั่งซี้ล่ะพี่น้องจั่งใดก็จะเฝ้าเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้องซอยเป็นกำลังใจซอยติดตามให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิจบคลิปนี้ไปก็จะลืมเด้อจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า